ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะคะ กลับมาในคลิปนี้วันนี้มี คำถามนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาตอบเนาะ พอดีว่าตอนนี้กำลังเลิก เอ้ย ทำความสะอาดห้องเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ ที่ฟินแลนด์เนาะ วันนี้บีมีกะเย็นเนาะ ก็เลยเออ นั่นแหละ ทำความสะอาดห้องเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมานั่งตอบกันก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ คำถามก็คือตามด้านบนนี้เลยนะคะ ขึ้นให้เนาะ ในที่ทำงานมีความผิดพลาดในการทำงานหรือว่าอะไรแบบ เหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับพี่บี ไหมครับ เออ ถ้ามีอยากฟังพี่บีเล่าเหตุการณ์แบบนั้นให้ฟังหน่อยครับ มันน่าตื่นเต้นดี แล้วก็น่าติดตามดี จริงๆแล้วทุกคนที่ทำงานบีไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าหวือหวา คือแบบ ตั้งแต่ทำงานมาเมื่อตั้งแต่ สองพันสิบสาม เนาะ จนถึงตอนนี้ก็กี่ปีแล้วอะก็คือหลายปีมากกว่าสิบปีแล้วอะอืม นั่นแหละ มันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แบบต้องตื่นเต้นแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยแบบมีโจรเข้ามาหรือต้องเราต้อง <laughs> react แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีถึงขนาดนั้น อืม แต่ว่าก็จะมีอะไรที่เป็นแบบว่าแบบ งงงตกใจตกใจ แล้วก็มีมีแบบว่าแบบ น่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นะ เออ เดี๋ยวจะมาเล่าเหตุการณ์แรก เหตุการณ์เนี้ยอาจจะแบบว่าเกิดขึ้นเมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมา คือมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าคืองงๆตลกตลกคือแบบเฮ้ยคนฟินก็ ทำอะไรแบบนี้หรออะไรประมาณนี้ทุกคน เออ นั่นแหละ ก็ เหตุการณ์ก็คือว่าคนนี้เป็นคนไข้ใหม่ ซึ่งโทรมาจองนัดเขาบอกว่าเอ่อมันมีสองเหตุการณ์เนาะสองเคสนะคะเดี๋ยวบีจะเล่าให้ฟังเลย เอ่อ คนไข้โทรมาจองแล้วก็บอกว่า อยากจะทำฟันปลอม ฟันปลอมที่หมายถึงเนี่ยก็คือแบบมันจะมีฟันปลอมแบบพลาสติก แล้วก็ฟันปลอมแบบโครงโลหะเนาะที่แบบเป็นแบบถอดได้นะคะ เขาต้องการที่จะบอกว่าเป็นโครงโลหะ ซึ่งโครงโลหะเนี่ยมันจะแพงกว่าเป็นแบบพลาสติก เพราะว่ามันจะไม่หักไม่อะไรเนาะอืมนั่นน่ะก็มาทำไปโอเคทำไปทำไปอ่ะ จากขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนสอง สาม สี่อะไรเงี้ยก็เสร็จสับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ แล้วหมอก็นัดมาเพราะว่าต้องมา control นู่นนี่นั่นในปาก แล้วคราวนี้ control ครั้งแรกเขาก็มาบ่นว่า เนี่ยเจ็บมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกเจ็บตรงไหนเพราะปกติแล้วเนี่ยคนที่ไม่เคยทำฟันปลอมเลยแน่นอนมันก็เกิดแบบ ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ลงตัวแบบไม่อะไรเงี้ยส่วนมาก หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยต้องมาแก้ต้องมากรอปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับเออสภาพ ในช่องปากของเราแล้วก็การเคี้ยวการกินอะไรอย่างเงี้ยของเราอืมก็ต้องมากรออันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วหมอก็ถามว่าเจ็บตรงไหนอะไรเงี้ยพอบอกได้ไหมเพราะปกติแล้วเนี่ยพอเราเอ่อ พอฟันปลอมเสร็จเนี่ยเราก็จะบอกคนไข้ตลอดว่าถ้าสมมติว่าใส่แล้วเจ็บเนี่ย ให้ถอดออกแต่ว่าก่อนที่จะมาหาหมอหนึ่งวันน่ะให้ใส่ได้ไหมหรือว่าใส่ตอนกลางคืนมาหาหมอตอนเช้าอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นว่าอ๋อ อ่ามันมันเกิดรอยแบบรอยตรงนี้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าการเคี้ยวอะไรมันมันก็จะแบบหลงเหลือแบบรอยให้เราเห็นว่าเออเราควรจะกรอตรงนี้นะอะไรเงี้ยเออน่ะเขาก็บอกเนี่ยเจ็บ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 อะไรเงี้ยหมอว่าเจ็บตรงไหนเขาก็แบบ คือไม่บอกไงทุกคนไม่บอกว่าเจ็บตรงไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ้าวอ่ะ โอเคมันก็ ตามนั้นเราก็อ้าวกรอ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 ก็รู้สึกว่าโอเคการสบฟันการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันโอเคแล้วเขาก็บอกอ่าโอเคเดี๋ยวจะลองเอาไปใช้อะไรเงี้ยเออแล้วคราวนี้ก็หมอว่าเดี๋ยวก็นัดเนาะอีกประมาณแบบอีกอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยก็ดูไปก่อนว่าแบบเออใช้ได้ดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เออ แล้วคราวนี้ก็ นัดมาครั้งที่สองนัดมาครั้งที่สองนี่คือแบบโอ้โหยังกับไฟ ลุกไฟไหม้เลยทุกคน หมอเชิญเข้าห้องเสร็จปุ๊บ ทุกคนเขาถอดแล้วบีเป็นคนช่วยหมออยู่อยู่ห้องข้างเนี่ยเขาถอดฟันปลอมอย่างนี้เลยหมอยืนอยู่นี่ แล้วเขาถอดฟันปลอมแล้วก็เขายืนอยู่นี่แล้วบีก็ยืนอยู่ตรงนี้เออ ถอดออกมาปุ๊บเนี่ยนะทำฟันปลอมยังไงคือแบบไม่ได้เรื่องเลยคือภาษาฟินแบบไฟแลบแล้วคนฟินเนาะ เนี่ยทำฟันปลอมยังไงแบบเออ มันไม่ได้เรื่องเลยมันเจ็บอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยหมอก็พยายามถามหมอก็ กั้นหายใจ เอ้ยหายใจแบบแบบโอเคนะพยายามที่จะแบบว่า calm down ให้ตัวเองแบบว่าแบบเออแบบเนาะไม่โมโหอะไรเงี้ยอืม หน้าคนไข้กับหน้าหมอเงี้ยคือคือคนไข้อ่ะพร้อมที่จะแบบ ไฟตลอดอ่ะทุกคนคือแบบแล้วก็ฟันปลอมก็อยู่ข้างหน้าหมอเงี้ยหมอว่าเจ็บตรงไหนอะไรยังไงก็บอกสิอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยมันเจ็บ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 ไปหมดเลยแต่คือเขาไม่สามารถที่จะบอกได้แล้วคราวนี้มันไปตรงพอยตรงที่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยเจ็บไม่รู้แหละอะไรเงี้ยจะเอาเงินคืนเขาบอกงี้จะเอาเงินคืนหมอก็ว่า เอ่อเดี๋ยวนะก่อนที่จะเอาเงินคืนเนี่ยเราปรับแต่งเรากรอทุกอย่างให้คุณแล้วดูการสบฟันแล้วนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างมันโอเคมาก เขาบอกว่า แต่มันก็ยังเจ็บอยู่อะไรเงี้ยหมอก็บอกหมอก็พยายามถามว่าเจ็บตรงไหนก็อย่างที่บีบอกไปจะจะกรอให้เพิ่มเงี้ยเขาบอกไม่ทำแล้วไม่กรอแล้วอะไรเงี้ยจะเอาเงินเพิ่มอะไรเงี้ย หมอก็บอกโอเคถ้างั้นน่ะถ้าจะเอาเงินเพิ่มมาก็ขอฟันปลอมคืนเขาบอกไม่ให้ เขาบอกไม่ให้ทุกคนเขาเขาบอกว่าไม่ให้เขาจะเอาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เอาเงินคืนมาอะไรอย่างเงี้ยหมอบอกว่าไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทะเลาะกันคือแบบว่าเสียงเสียงแบบเริ่มที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วช่วงมีอยู่ช่วงนึงที่บีบอกว่า บีไปบอกเขาว่าเธอใจเย็นๆหน่อยนะอะไรเงี้ยเพราะตอนเนี้ยเธอตะโกนใส่หน้าหมออยู่หมอก็เลยทำมือแบบเนี้ยแบบเออบีไม่ต้องเดี๋ยวหมอจัดการเองอะไรเงี้ยโอ้โหบีของขึ้นเลยวันนั้นน่ะเออคือคือได้ยินแค่ว่าเขาบอกว่าเขาอะจะเอาคือยังไงก็จะเอาเงินคืนแต่ว่าฟันปลอมไม่คืนทุกคนคิดดูเพราะถ้ามันไม่ดีอะก็คืนฟันปลอมมาสิใช่ไหม อ่ะโอเคหมอก็บอกว่าถ้างั้นเอาฟันปลอมคืนมา แล้วจะคืนเงินให้ หมอก็คืนเงินเต็มจำนวนเลยจ้า แล้วก็เอาฟันปลอมมา แล้วคราวนี้ก็เอ่อเราลงชื่อใน list blacklist ของเราว่าแบบเออคนนี้ถ้าโทรมาแบบห้ามรับนะ โทรมาค่ะ โทรมาจะมาทำฟันปลอม เออ แล้วคราวนี้ก็พอดีว่ามันมีฟันเออมันมีวันที่เราประชุมกันเนี่ย คือเอ่อของเขาเรียกว่าอะไรวันที่แบบ นัดสนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อผู้ช่วยหมออะไรอย่างเงี้ยมารวมตัวกันเพื่อที่แบบว่าคล้ายๆแบบงานทันตกรรมอะทุกคนเออเอ่อแล้วคราวนี้ ก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าผู้ช่วยพวกเราเนี่ยคือแบบแอบแบบเฮ้ยมีอะไรไหมช่วงนี้อะไรก็แบบอัปเดตกันเอ่อบีไม่สามารถที่จะบอกชื่อคนไข้ได้แต่ว่าคือกับผู้ช่วยเราเงี้ยเราก็คุยกันอะไรเงี้ยเออแบบเนี่ยคนไข้คนนี้มาแบบนี้เนาะเฮ้ย เขาคนนี้แหละเพิ่งจะเอ่อออกจากคลินิกพวกฉันหมายถึงว่าคือเขาทำคลินิกนี้เสร็จปุ๊บ ก็เหมือนเดิมค่ะเขาขอเงินคืนจะเอาฟันปลอมเหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนนั่นแหละคือแบบมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะคือแบบมันแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบยิ่งใหญ่โตเนี่ยหมอก็โอเคคืน คืนเงินแต่เอาฟันปลอมกลับมาฟันปลอมก็ยังอยู่ในในตู้อยู่อะไรเงี้ย <laughs> คือเก็บไว้เป็นที่ระลึกเอออ่ะเคสแรกผ่านไป บีคงบีคิดว่าก็คือมานั่งคุยกันเอ่อก็คงคิดว่าแบบเขาคงแบบประมาณว่าวนอะวนว่าที่ไหนอ่าจะคืนเงินแล้วฟันปลอมอะก็คือแบบให้คนไข้ไปด้วยอะบีก็คงคิดว่าเขาแบบคือแบบล่าตามหาอะไรเงี้ยคือไม่อยากจะจ่ายไงทุกคนเออคือไม่อยากจะจ่ายแบบเอาฟันปลอมไปด้วยคือแบบอยากทำฟรีๆอะด้วยการที่แบบว่าเหมือนกับ จะป่าวประกาศให้แบบคน ข้างนอกรู้นะว่าแบบว่าคลินิกนี้ทำฟันแบบนี้อะไรเงี้ยแต่คือแบบคลินิกบี เรียกว่าไม่เคยแบบมีด้านเสียหายอะไร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมีใบประกาศ certificate นะคะ คือแบบว่ากี่ปีซ้อนก็ไม่รู้อะว่าแบบว่าที่ทำฟันแล้วคือแบบว่าแบบดีมากๆเลยอะไรเงี้ยอะโอเคเคสแรกผ่านไป อันที่สองเคสที่สองอันนี้คือคนไข้เขามาทำ implant ก็คือใส่รากฟันเทียมนะคะ ใส่รากฟันเทียมเนี่ยอย่างที่เรารู้ว่ามันก็ สองพัน กว่ายูโรอยู่แล้วเนาะอืม สองพัน กว่ายูโรอยู่แล้ว คนไข้คนนี้ หมอเคยได้ยินมาว่าเขาน่ะ เหมือนกับเคสแรกเลย เขาพยายามที่จะไปคลินิกต่อคลินิกคลินิกต่อคลินิก เพื่อที่จะทำ รากฟันเทียมอืมหมอก็ได้ยินสรรพนามมาแล้ว แต่หมอก็แบบ คือหมอเจ้านายเบียร์คนที่ทำคนที่ผ่าตัดทำรากฟันเทียมเนี่ยเขาใจดีมากแล้วก็แบบบีไม่เคยเห็นเขาโมโหเลยใช่ไหม <laughs> ตั้งแต่บีเนี่ยคืออะไรก็ได้ผู้ช่วยบอกยังไงก็ได้เออได้หมดเลยบีบีบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องจัดตารางงานให้คนนี้หยุดนะโอเคบีได้ <laughs> คือแบบคือหมอบางทีก็ดีเกินไปนะเออเขาก็เลยอ่ะคนไข้เขาก็รับอะไรเงี้ยเขาก็รับเนี่ยเข้ามาทำไปปุ๊บก็ ทำไปอ่ะตอนแรกอะสีไม่สวยอ้าวสีไม่สวยโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีอะถ้าเราส่องจากไฟอันเนี้ยมันก็อาจจะแบบว่าอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่คือแบบหมอทำมาแบบ ห้าหกร้อยเคสแล้วคือทุกคนแบบโอเคหมดเลย <laughs> โอ้ทุกคนโอเคหมดเลยยกเว้นวันนี้สีไม่โอเคอ่ะสีไม่โอเคหนึ่งผ่านละหมอก็โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะเปลี่ยนสีให้ เออพอผ่านไปผ่านไปอ่ะเปลี่ยนสีไม่ได้เออเปลี่ยนสีละอ่ะไม่โอเคอีกหมอก็โอเคถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวจะให้เขาเนี่ยไปที่แลบทำฟันปลอมเลย ที่ที่เขาอะทำสีอืมก็ไปปุ๊บอ่ะแลบทำฟันปลอมคนที่ดูแลเรื่องอ่าการระบายสีนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาต้องเอาเข้าเครื่องนู่นนี่อะไรเงี้ยอืมมันมันมันค่อนข้างที่จะแบบละเอียดเงี้ยหมอส่งตัวไปแล้วเขาก็ดูสีอ่ะพอมาดูสีปุ๊บอ่ะโอเค โอเคสีโอเคปุ๊บอ่ะ แล้วพออ่าใส่ครอบฟัน จะมี รากฟันปลอมใช่ไหมไอ้ช่วงเนี้ยที่ดูสีเนี่ยสีใส่ฟันปลอมเนี่ยไอ้ตัวครอบฟันข้างบนเนี่ย เขาบอกว่ามันมันกัดแล้วเจ็บมันสูงอะไรเงี้ยคือแบบเราเช็คสูงคือทุกอย่างดีมากเพราะว่าน้อยมากเลยที่จะปล่อยคนไข้ ที่เวลาเราสบฟันอุดฟันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันสูงนิดนึงอ่ะคนไข้จะรู้เองหรือแม้ว่า กระทั่ง ฉีดยาชาแต่ฉีดยาชาอาจจะมี แน่นอนว่า คือคนไข้เขาไม่รู้สึกไงโดยเฉพาะฉีดฟันล่างใช่ไหมคนไข้จะไม่รู้สึกเพราะว่าปากมันจะบวมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้สึกแบบปากมันแบบบวมก็จะกัดแบบเออ ยากๆหน่อยอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละก็อันนี้อาจจะเป็นแบบเป็นไปได้ที่แบบว่าเอออาจจะเหลือแบบสูงนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะถ้าสูงนิดนึงอ่ะเราต้องมาแก้ในวันถัดไปเลยเพราะว่าถ้าเราเคี้ยวไปบ่อยๆเงี้ยรากฟันเราอาจจะอักเสบได้อืมต้องรีบมาแบบว่าลดสูงนิดนึงอะไรเงี้ยเออเราก็ลดสูงให้นู่นนี่นั่นให้แล้วคือแบบ ไม่โอเคทุกคนทำยังไงก็ไม่โอเคเขาบอกว่า ไม่เอาละ ไม่ทำละฉันจะไม่มาละจะเอาเงินคืน จะเอาเงินคืนหมอบอกว่าหมอไม่คืนถ้าจะคืนก็ต้องเอารากฟันเทียมออกเหมือนเคสแรกเลยเอาครอบฟันออกเพราะว่ารากฟันเทียมอ่ะมันมีราคาแพงแล้วก็ไอตัวครอบฟันเนี่ยหมอก็ต้องจ่ายคลินิกเอ่อหมอก็ต้องต้องจ่ายแลบทำฟันปลอมที่เขาทำให้คือมันเยอะอะทุกคนเออ นั่นแหละเขายังไงก็จะเอาคืนเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าไม่เอาคืนเนี่ยอ่าเขากลับมาไปกลับมาเนี่ยประมาณเป็นสิบรอบอะทุกคนอืมมามาเช็คสูงมาตรวจนู่นนี่นั่นอะไรคือแบบตลอดมีปัญหาตลอด แล้วก็มายืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ด่าตะโกนแล้วบี้อยู่นั่งหน้าเคาน์เตอร์ทุกคนอืมคือแบบว่าคือแบบแบบ เฮงซวยมากเลยฉันไม่ประสบผลอะไรอย่างเงี้ย หมอก็บอกว่าอ่ะโอเคเข้ามาในห้องเพราะว่าคนไข้ก็แบบ นั่งรอแบบที่ห้องนั่งนั่งแบบ นั่งรอเยอะไงทุกคนเออซึ่งแบบไม่อยากจะให้คนไข้เข้าใจผิดไงแต่ส่วนมากคนไข้คลินิกเราเนี่ยจะเป็นคนไข้เก่าคนไข้เดิมนะคะที่เขาแบบเคยมาทำน่ะเป็นสิบห้าปียี่สิบปีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ยังมาทำกับเรา ทุกคนเนี่ยแต่แต่มีอยู่คนนึงที่แบบว่าเป็นแบบเนี้ยเออแล้วเขาแบบต้องการที่จะแบบจะเอาเงินคืนน่ะเออหลักๆเลยก็คือเอาเงินคืนนั่นแหละแล้วคราวนี้เพื่อนหมอก็บอกว่าบอกแล้วเนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาพยายามที่จะแบบว่าวนวนคลินิกอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละคือพยายามที่จะเอาเงินคืนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่เอาเงินคืนให้เขาเขาจะจ้างทนาย จ้างทนายบีก็เลยบอกหมอว่าเธอถ้างั้นน่ะเธอต้องเขียนเรื่องราวเลยบีบอกหมอนะหมอก็เลยเออใช่ใช่ใช่บางทีก็ลืมไงว่าเขียนเรื่องราวตั้งเขาตั้งแต่ทำมานู่นนี่นั่นเขามาบอกว่าเพราะหมออ่ะแน่นอนอ่ะเขาต้องลงประวัติเอ่อลงคนไข้ว่าอ๋อคนไข้วันนี้มาทำฟันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็แบบเพิ่มขึ้นไปอีกว่าอ่าให้มันมีความละเอียดมากขึ้นว่าเออวันนี้คนไข้แบบพูดว่าอะไรนู่นนี่นั่นคือแบบใครเป็นผู้ช่วยหนูอยู่ในช่วงอะไรเงี้ยคือทุกคนคือหมอเขียนแบบโหเป็นแบบเป็นปึ้งเลยอ่ะเป็นปึ้งเลยเออนั่นแหละเขาก็แบบสรุปนะคะสรุปคือหมอไม่คืนเงินแล้วก็ไม่มีการที่แบบว่าเรียกหมอไปแบบไปขึ้นทรงขึ้นศาลอะไรคือเขาก็หายไปเลยทุกคนหายไปพร้อมกับฟันนั่นแหละ หายไปพร้อมกับรากฟันเอ่อเทียมแล้วก็ตัวฟันก็คือแบบมันทำเสร็จแล้วอะเนาะอืมเขาก็หายไปเลยทุกคนเออบีก็ไปเจอเนี่ยเขาอยู่แถวอยู่ในจังหวัดอยู่ในอำเภอเนี้ยแหละอืมในอำเภอในหมู่บ้านเนี้ยแหละเพราะว่าเวลาเราไปช็อปไปอะไรเงี้ยบีก็จะไปเห็นเขาแต่ส่วนมากอะ คนไข้อะคือแบบหลายคนมากเลยถ้าสมมติว่าเราออกไปข้างนอกเนี้ยเขาจะจำไม่ได้หรอกเอ่อว่าเราเป็นผู้ช่วยที่นี่อะไรเงี้ย เอ่อบางคนแต่บางคนก็จำได้แหละเพราะว่า เมืองบีมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยใหญ่ไงทุกคนคือแบบว่าไปก็อ่าหน้าซ้ำๆหน้าเดิมๆอะไรประมาณนี้อืมนั่นแหละเขาก็จะจำได้นั่นแหละทุกคนมันก็จะมีเรื่องประมาณประมาณนี้แหละเออไม่ไม่ได้มีแบบเรื่องอะไรใหญ่ๆเนาะอืมมามาฝั่งที่เรื่องฮาๆตลกตลกมั่งอันนี้คือแบบว่าอ๋อแต่ว่าลืมบอกไปมีเรื่องเรื่องนึงที่เกิดกับบีโดยตรงเลยโดยตรงเลยน้องคนนี้อาจที่ถามมาอาจจะยังไม่ได้ฟังเนาะหรือว่าคนติดตามใหม่ๆเอ่ออาจจะยังน่าจะยังไม่ได้ฟังเลยล่ะ อยู่ที่ห้องนี้เลยกับหมอผู้หญิง มี ซึ่งตอนนั้นบีรู้สึกแบบ ดาวแล้วก็แบบแต่คือแล้วก็โมโหแต่คือในหน้าที่ของเราเราก็ต้องแบบว่าทำหน้าที่ของเราอะไรเงี้ย วันนั้นมีคนไข้ผู้ชายมาตรวจฟันมาตรวจฟันเดินเข้ามาปุ๊บ หมอก็เออสวัสดีอ่ะบีก็อาเชิญนั่งเลยค่ะเขายังไม่นั่งเขายืนก่อนเขายืนอยู่ตรงปลายไอ้เตียงคนไข้เนี่ยเขาบอกว่าอ่าสวัสดีเนี่ยฉันเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยนะเห็นหน้าเป็นคนไทยไงเออ เอ่อฉันเขาเอ่อฉันเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยนะอะไรเงี้ยพี่ก็อ๋อโอเคแบบเออแบบ คือทุกอย่างอะโอเคไหมที่เมืองไทยเนี่ยอะไรเงี้ยเขาไม่ตอบเขาเลยบอกว่า เนี่ยเธอมาจากพัทยาหรือเปล่า ทุกคน เขาถามบีเธอมาจากพัทยาหรือเปล่า บีก็อ่าบีก็บอกอ๋อฉันไม่ได้มาจากพัทยาหรอกเธออะไรเงี้ยบีบอกว่าฉันเนี่ย เกิดเนี่ย ที่กรุงเทพเลยเออ แล้วคราวนี้อ่าเขาก็บอก อ่าสักพักหนึ่งบีก็เลยบอกว่าคือรวบรวมสติได้ พยายามที่แบบหายใจลึกๆก็เลยรวบรวมสติได้บอกว่าทำไมหรอถึงจะมาจากพัทยาอะไรเงี้ยอืมแต่ว่าบีก็ไม่ได้พูดต่อนะอืมเพราะว่าเราก็รู้ สิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อให้เราแล้วอะไรเงี้ยบีก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วว่าที่เมืองไทยอ่ะมีที่เที่ยวที่แบบว่าสวยงามเยอะแยะเลยนะอะไรเงี้ยเธอน่ะควรจะลองไปบีบอกว่า sinun kannattaa mennä tutustumaan muihin paikkoihin kuin พัทยาบีบอกงี้เออบอกว่าเธอน่ะควรที่จะไปที่ที่อื่นบ้างนะไปแบบว่าเรียนรู้ที่ที่อื่นบ้างไปเที่ยวที่ที่อื่นบ้าง มากกว่าพัทยาอืมนั่นแหละเพราะคนฟินน่ะทุกคนผู้ชายถ้าเมียไม่ไปด้วยเนี่ยเกือบแบบอ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปพัทยาอืมนั่นแหละเขาก็เลยจะรู้จักแบบพัทยาแบบขึ้นชื่อมากอะไรเงี้ยแต่ว่าบีไม่ได้บอกว่าแบบเออ เออพัทยามีอย่างงี้อย่างงี้คือแบบว่าอันนั้นคือละไม่หาที่เข้าใจเราก็รู้กันอยู่แล้วแต่คือแบบว่าคือตอนนี้เราพูดถึงเรื่องที่บอกว่าผู้ชายมา มาถามบีแล้วก็มาอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละเขาก็แบบ อ้าวเหรออะไรประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะลองไปดูอะไรเงี้ยเออแล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็นั่งแล้วก็แบบตรวจอะไรเงี้ยคือแบบ แต่ก็ตลกที่แบบว่าพอเขาตรวจฟันเสร็จปุ๊บแล้วก็อ่ะ เฮ้ยกำลังตรวจฟันเนี่ยอ่ะมีขูดหินปูนอ่ะส่วนมากเราก็จะชวนคนไข้คุยแล้วก็หมอก็คุยอะไรเงี้ยแบบ บอกเนี่ยนะหมอผู้หญิงนะหมอก็บอกว่าเนี่ยนะบีเป็นคนไทยที่แบบขยันมากเลยเรียนรู้ภาษาแบบเยอะมากเลยแล้วหมอก็เลยเอ่อบอกประมาณพูดแบบว่าให้เขาได้ยินบอกว่า เอ่อบีบีบีทำงานที่เมืองไทยมากี่ปีแล้วนะก่อนที่จะมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบีเป็นผู้ช่วยหมอฟันนะก่อนอันเนี้ยที่จะย้ายมาเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือหมอเขาก็แบบเหมือนกับก็คงคิดแบบ อะไรของมึงวะอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเข้าใจไหมเออนั่นแหละหมอก็เออเนี่ยบีทำงานมากี่ปีแล้วนะก่อนที่จะมาแบบทำงานที่นี่อะไรประมาณเนี้ยเออนั่นแหละเราก็แบบอะไรเงี้ยเออ เออ ก่อนที่เขาออกไปเขาก็แบบว่าขอบคุณอะไรประมาณนี้แบบก็ kiitos แล้วก็แบบออกไปเลยอะไรประมาณเนี้ยเออมันก็จะมีเรื่องประมาณนี้แล้วก็มีอีกผู้หญิงคนหนึ่งคนไข้ผู้หญิงนะคะคนไข้ใหม่เลย บีรับโทรศัพท์ แล้วคราวนี้ นามสกุลเขาอะมันยากมันเขียนยากมากเลยเพราะว่ามันเอ่อออกเป็นเสียงฟินอันนี้ฟินนั่นแหละแต่คือ นามสกุลเขาอะเป็นของสวีเดนซึ่ง ภาษาสวีเดนอะบีภาษา Swedish เนี่ยของสวีเดนอะบีไม่รู้ไงทุกคนบีก็จะถามเขาว่าเธอช่วยบอกฉัน บีจะพูดภาษาไทยว่าไงเอ่อ ทีละตัวได้ไหมเออ kirjaimesta kirjaimeen เอ่อบอกฉันเป็นตัวตัวได้ไหมเขาก็แบบเหมือนกับ อ้าวเธอเขาพูดไปเนี่ยพอพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามเธอเป็นชาวต่างชาติเหรอบอกใช่ฉันเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าสมมติว่าอ่าฉันไม่เข้าใจอ่า ที่เธอพูดบางคำอย่างเงี้ยฉันต้องขออภัยไว้ด้วยอะไรเงี้ยบีก็พูดไปคือแบบว่าอันนี้คือเรื่องปกติเลยคือแบบต้องขอโทษคนไข้ไว้ก่อนอะไรเงี้ยอืมอ่ะโอเคทุกอย่างผ่านไปปุ๊บ พอมาถึงวันนัดเดินเข้ามาเลยจ้ะบีอยู่หน้าเคาน์เตอร์วันนั้นน่ะเอออยู่เคาน์เตอร์รับโทรศัพท์เดินเข้ามาเลยโอ้โหสีหน้าราศีอำมหิตมากเลย <laughs> เหมือนจะแผ่มันจะแผ่แบบรังสีอำมหิตใส่บีอะเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็อย่างเงี้ย หน้าบึ้งมากทุกคนหน้าบึ้งมากแล้วก็ถอดถอดถอดบีส่วนมากเราจะก็จะถามคนไข้ว่าเออมีนัดกับหมอคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็บอกว่า เขาเดินมาที่หน้าเคาน์เตอร์เลย เออฉันมีนัดกับหมอคนคนนี้คนนี้คนนี้เออพอบีถามไงเออฉันมีนัดกับหมอคนคนนี้เข้าใจไหม ถามบี เข้าใจไหมบีบอกว่า เข้าใจแต่นี่บีบอกว่าอันนี้มันคือแบบว่าเป็น อะไรที่พื้นฐานมากเลยอะไรเงี้ยเออฉันเข้าใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า คือก็พยายามอธิบายเขาแต่คือแบบไม่จะไม่อะไรมากมายอะไรเงี้ยอืมอะไรบีก็บอกว่าโอเคถ้างั้นก็นั่งรอก่อนนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวหมอจะเรียกเข้าห้องอะไรเงี้ยอืมโอเคเรียกเข้าห้องเสร็จปุ๊บพอออกมาปุ๊บเขาก็เหมือนกับส่วนมากเราก็เออขอบคุณนะบ๊ายบายอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นแบบปกติอยู่แล้วอืมแล้วคราวนี้ครั้งแรกผ่านไปเพราะว่ามาตรวจฟันครั้งที่สองนัดมาอุดฟันเพราะมีฟันผุบีอยู่ในห้อง บีอยู่ในห้องทุกคนแล้วคราวนี้เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บนางอย่างนี้เลยอะ มองว่าแบบ เฮ้ยสายตามันบอกสายตามันบอกบีก็เชิญนั่งปุ๊บเขาก็จะมองบีก็อ่ะนี่แว่นค่ะแว่นอ่า กันนู่นนี่นั่นคล้ายๆแบบแว่นกันแดดอะเพราะส่วนมากที่ที่ฟินแลนด์เขาจะให้ใส่ไงป้องกันนู่นนี่นั่นเออบีก็อ่ะนี่อ่ะแว่นแล้วก็เอาผ้ากันเปื้อนใส่ปุ๊บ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 ลงหมอ หมอผู้ชายเขาส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยคุยเท่าไหร่หมอผู้ชายนะเออแล้วก็นู่นนี่นั่นไปอ่ะ เออเหมือนกับเขาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ มองเราแค่แบบเอ้ย มันจะทำได้หรือเปล่าคือคือสายตาบอกคือแบบเอ้ยมันอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่าคือทุกอย่างผ่านไปแบบดีมากๆเลยเพราะว่ามันมันงาน simple เนาะมันไม่ได้มีอะไรยากแบบอุดฟันนะเออพอเสร็จปุ๊บบีก็อ่ะเดี๋ยวนะก่อนที่เอ่อ ก่อนที่จะเสร็จสิ้นนะเออก่อนที่จะยกขึ้นนะบีจะล้างฟันคนไข้ล้างปากเผื่อมีวัสดุนู่นนี่นั่นอะไรมันติดค้างภายในกระพุ้งแก้มอะไรเงี้ยล้างล้างล้างก็ดูดูดู suction อะไรเงี้ยอืมแล้วคราวนี้ก็เนาะอ่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเชิญค่ะเออทุกคนเขาจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บแล้วก็จะเดินออกเขาก็บอกพอจะเดินออกเขาบอกว่า ขอบคุณมากๆนะเธอ ทุกคนขอบคุณมากๆนะเธอบีก็เหวอตัวจะให้ทำไงอ่ะบีก็เหวอแบบ อ่าไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเนี้ยถ้าสมมติว่าเป็นภาษาไทยเราอะเออบีหมอก็บอกว่าโอ้ฉันเห็นสายตาแล้วเธอก่อนที่เออบีบอกเออฉันเห็นสายตาแล้วบีก่อนที่เขาอะตอนที่เขาเดินเข้ามา <laughs> ก็เลยคุยกับหมอว่าเออเพราะ คือคนไข้เนาะคือแบบไม่ไม่ได้ส่วนมากคือบางคนอ่ะเขาจะแบบเหมือนกับเอไปเลยแบบแบบเอ้ยคิดไว้ก่อนเอ้ย คนต่างชาติคนไทยมันจะได้หรือเปล่าว่าอะไรประมาณนี้ส่วนมากคือคือบางคนน่ะเออบางคนดีกว่าไม่ส่วนมากคือเขาเขาจะคิดอย่างนี้จริงๆแต่ว่าเราก็ต้องละไว้หน่อยที่เข้าใจว่าเออเราแบบเอเชียนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำงานอยู่กับเออฝรั่งคนฟินทั้งหมดอะไรเงี้ยเออมันก็เนาะเป็นธรรมดาแต่ตอนนี้ก็แบบชินคือไม่มีอะไรเลยที่แบบว่าเอ่อต้อง กังวลนะทุกคนคือต้องกังวลนะไม่มีไม่มีเลยเออนั่นแหละกังวลก็ มีอ๋อมีเคยเอ่อเป็นนักศึกษา เอ่อฝึกงานที่จะมาเรียน ผู้ช่วยทันตแพทย์นี่แหละเออเราฝึกให้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแต่อันนี้มันเป็นเรื่องเก่าแล้วอันนั้นน่ะคือเกือบทำให้บีลาออกอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแต่หมอเขาก็แบบว่ามาแบบขอร้องแบบหมอเจ้านายแล้วก็หมอผู้หญิงอะไรเงี้ยแบบเออบีอย่าออกเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็เลยภูมิใจว่าโอเคคือแบบเราต้องทำงานดี ต้องเรียกว่าดีเลยแหละเพราะว่าไม่งั้นน่ะคือแบบหมอเขาคงจะไม่มาขอเราเพราะว่าผู้ช่วยทันตแพทย์ก็เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะอืมนั่นแหละก็จะประมาณนี้ค่ะนั่นแหละก็ถ้าใครมีคำถามนะทุกคนโอ้โหยี่สิบสามนาทีแล้วถ้าใครมีคำถามนะคะก็สามารถถามได้เนาะหรือว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบีกลับแล้วตอนนี้ทุ่มยี่สิบแล้วหิวข้าวมากๆเลยไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายดูแลสุขภาพนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ บ๊ายบาย